ไหนๆก็เข้าในเมืองแล้ว ก็จะพาทุกคน มาชมเมืองเก่าของ Verona นะคะ ดูกันไปแบบช้าๆเลยนะคะทุกคน เราก็จะพาเดินชมไปเรื่อยๆ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของเมืองเก่า Verona นะคะ กี่ปีไม่รู้สมัยโรมัน นี่เลยจ้ะ ก็จะพาชม ประตูเมือง อันนี้คือประตูเมืองที่ทำมาจาก ก้อนหินแล้วก็อิฐ อันนี้ก็อยู่ในระหว่างซ่อมแซมอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะสมัยก่อนมันไม่มีปูนนะคะทุกคน เขาจะทำ บ้านจริงๆ แล้วดูก้อนหินของเขาค่ะ ว่าใหญ่ขนาดไหนนะคะ บ้านเมืองของอิตาลี บ้านเก่าที่เราอยู่ ฝาข้างหนึ่งหนาเกือบ 60 เซนนะคะ แล้วก็ไม่มีปูนด้วยนะคะ สมัยนี้มีปูนสะดวกสบายค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นฝั่ง บ้านนะคะ บ้านทั้งหลายแหล่ นี่เลยค่ะ เราก็จะพาเดินชมไปเรื่อยๆก่อนนะคะ อันนี้ประตูใหญ่ ประตูใหญ่จะเป็นทางไปสุสานของจูเลียตนะคะ ทุกคนเคยได้ยิน โรมิโอจูเลียตใช่ไหมคะ นี่ก็จะเป็น ประตูใหญ่ที่จะไปสุสานจูเลียตค่ะ สุสานจูเลียตก็จะอยู่ ฝั่งโน้น ก็จะมี นี่ค่ะ ก็จะอยู่ฝั่งโน้นขับรถไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะอยู่ท้ายสุดเลยค่ะ ก็จะเป็นสุสานของจูเลียตนะคะ เราก็ข้ามมาอีกฝั่งแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึง ร้านขายของแล้วค่ะ นี่เลยจ้ะ ก็จะเป็นทางเข้า ร้านขายของของเรานะคะ เขาก็จะมีหลากหลายสิ่งหลายอย่าง เดี๋ยวเราจะพาไปชมค่ะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ นี่ ฝรั่งของเราก็จะเดินนำหน้า แล้วเราก็จะพาทุกคน มาชมงานนะคะ มันก็จะเหมือน ร้านขายของงานตลาดนัดอะไรประมาณนี้เขาก็จะมีหลากหลายนะคะทุกคน ร้านแรกที่เราจะพามาชมก็จะเป็นเครื่องประดับ เพื่อเครื่องประดับต่างๆนะคะทุกคน ก็จะเป็นประเภทหินอะไรอย่างนี้เนาะ สวยๆ เป็นต่างหู เป็นอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านอื่นด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็จะ พอแค่นี้ก่อนนะคะ